สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ พี่อ้อยมาทำคลิปตอนกลางวันนะคะ แล้วก็วันนี้ลูกๆออกไปทำงานข้างนอกเนาะ ก็เลยได้โอกาส ก็ขอทำคลิปนิดนึงนะคะ คลิปแรกที่พี่อ้อยจะทำนะคะ เป็นคลิปเตือนภัยนะคะ จาก call center เนาะ มีอยู่ปีหนึ่งนะคะ แต่ช่วงนี้พี่อ้อยไม่ได้ขึ้นไปแล้วเนาะ มีอยู่ปีหนึ่งพี่อ้อยขึ้นไปที่เชียงใหม่นะคะ ไปบ้านญาตินะคะ เป็นอาโกเนาะ พี่อ้อยไปช่วยเขาทำขนม เป็นขนมของคนจีนนะคะ ถ้าคนน้องๆหลายๆคนถ้าเคยมาวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ หรือวัดมังกรตรงถนนเจริญกรุงนะคะ เดินออกมาตรงด้าน ถ้าออกจากวัดมานะคะ อยู่ตรงด้านขวามือนะคะ ตรงปากซอยมังกรเนาะ ตรงนั้นนะคะเขาก็จะมีขนมอยู่ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าขนมอิ่วก้วยนะคะ ขนมตัวนี้แหละค่ะที่พี่อ้อยไปทำอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงเทศกาลกินเจเนาะ พี่อ้อยไปทำขนมตัวนี้ ช่วงนั้นไปทำอยู่ เข้าไปได้วันที่2หรือที่3เนี่ยแหละค่ะ ในระหว่างที่พี่อ้อยกำลังเตรียมตัวเนาะ เตรียมตัวเพื่อจะเตรียมแป้งเตรียมผักเตรียมอะไรเนาะ ก็มีโทรศัพท์เข้ามานะคะ มีโทรศัพท์เข้ามา1สาย โทรเข้ามาถึงก็ถามทันทีเลย ยินดีด้วยนะคะ คุณเป็นผู้โชคดี ที่จะได้รับรางวัลนะคะ เขาบอกอย่างนี้เนาะ พี่อ้อยก็ โชคดีอะไรคะ เราไม่เคยส่งอะไรไปชิงโชคนะ เราก็ว่าอย่างนี้ เขาบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็ ขอชื่อ ขอเบอร์โทรของคุณก่อนก็แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ว่าคุณเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลอะไรนะคะ พี่อ้อยก็บอกว่า อ้าว ก็ในเมื่อที่คุณโทรมา คุณเป็นคนโทรมาหาเรา คุณไม่รู้เหรอว่าเราใช้เบอร์อะไร แล้วถ้าเราเป็นผู้โชคดี คุณไม่รู้เหรอว่า ในรางวัลนั้นเป็นชื่อของใคร พี่อ้อยเขาย้อนถามเนาะ อาจจะเป็นคำถามที่แบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพี่อ้อยถือว่าตัวเองไม่ได้ส่งนะ ไม่ได้ส่งอะไรไปชิงโชคนะคะ พี่อ้อยก็เลยถามแบบนั้นไป แล้วก็เราก็ว่าถ้าสมมติว่าถ้าเราเป็นผู้โชคดีจริงๆเขาก็ต้องรู้ใช่ไหมคะเขาต้องเอ่ยว่า ตอนนี้นะคะคุณชื่อนี้ชื่อนี้นะคะเราโทรมาที่หมายเลขนี้ถูกต้องไหมคะอะไรใช่ไหมคะเขาจะต้องถามเราแบบนั้นใช่ไหม ในเมื่อเขาไม่รู้อะไรเลยสักอย่างหนึ่งแล้วเขาจะมาถามเราพี่อ้อยก็เลยบอกว่า ไม่ใช่แล้วค่ะ คุณคงโทรผิดแล้วไม่ใช่เราเพราะเราไม่เคยส่งอะไรไปชิงโชคเนาะพี่อ้อยพูดแบบนั้นเสร็จแล้วพี่อ้อย ก็วางสายตัดสายไปเลยคือพี่อ้อยไม่พูดด้วยคือเป็นเบอร์แปลกนะคะหนึ่งเบอร์แปลกนะคะสองเป็นเบอร์ที่เรา มาแบบเนี้ย คุณเป็นผู้โชคดีนะคะคุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้อะไรแบบนี้นะคะพี่อ้อยจะไม่รับสายเลยนะคะพี่อ้อยจะไม่รับสาย จะไม่รับสายจะไม่คุยด้วยนะคะบางทีเพราะว่าพี่อ้อยเคยเจอมาเยอะนะบางทีอ่ะ พี่อ้อย มีเบอร์หลักของที่พี่อ้อยใช้อยู่นะคะก็จะเป็นเบอร์ที่พี่อ้อยจ่ายเป็นรายเดือนเนาะใช้เป็นรายเดือนแล้วอีกเบอร์หนึ่งพี่อ้อยเป็นเบอร์รองนะคะเบอร์รองก็ จะเป็นเบอร์รายปีนะคะเป็นเบอร์รายปีเบอร์เนี้ยจะมีเบอร์แปลกโทรเข้ามาเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะพี่อ้อย ก็จะคอยดูนะคะว่า ถ้าเป็นเบอร์แปลกเบอร์ที่เราไม่ได้เมมเอาไว้บางทีอ่ะเขาอาจจะเป็นเบอร์ของคนที่รู้จักกันเก่าๆก็ได้หรืออะไรก็ได้ประมาณนั้นหรือเป็นเบอร์อะไรแบบนี้เนาะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ พี่อ้อยก็จะโหลด แอปแอปหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเตือนภัยเนาะ พี่อ้อยก็จะโหลดแอปแอปหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็น แอปนี้นะคะ เป็นแอปนี้เนาะ อันนี้นะคะจะเป็นเขาจะบอกว่าทดลองใช้ฟรีนะคะ7 วันหรือจะเป็นเบอร์พรีเมียม พี่อ้อยไม่กดรับนะคะไม่กดรับ เพราะว่า พี่อ้อยจะใช้แบบไม่ต้องเสียตังค์เนาะ เขาก็จะมีเบอร์แปลกๆนะคะโทรเข้ามา เช่น เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่อ้อยเอาให้ดู เขาจะมีเขียนว่าเบอร์ส่งของมาโทรมาจากคนจีนอย่างเงี้ยเมืองจีนอย่างเงี้ย คือพี่อ้อยจะไม่รับนะคะเป็นเบอร์แฝงเบอร์อะไรแบบเนี้ย นะคะแล้วก็มีเบอร์ที่เขาจะแจ้งเตือนเราอีกทีหนึ่งนะคะจะเป็นเบอร์ที่ไม่โอเคเลยสำหรับเรานะคะ จะไม่เป็นแบบนี้ เขาจะบอกเลยนะคะหลอกโอนเงินนะคะเขาจะแจ้งเตือนเลยนะ เบอร์หลอกลวงนะคะถ้าเป็นพวกส่งพัสดุเนี่ยเขาก็จะแจ้งว่าส่งพัสดุนะคะ แต่ถ้าเป็นเบอร์หลอกโอนเงินเบอร์หลอกลวง เขาก็จะแจ้งเรานะคะ แล้วก็ จะมี เบอร์อันนี้อีกนะแบบบางทีเขาก็จะบอกว่าแจกโชค ขายของออนไลน์ นะคะจะบอกแจกโชคขายของออนไลน์ อะไรประมาณนั้นนะคะ คือพวกนี้นะคะเราจะรู้ได้ทันทีเลยนะคะเพราะว่าเขาจะแจ้งเตือนเรานะคะไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งว่าพนักงานที่ส่งสินค้านะคะชื่ออะไรนะคะถ้าเขาโทรเข้ามาเนี่ยเขาก็จะแจ้งชื่อเราเลยเนาะว่า เป็นโทรมาจากคนนี้คนนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ นี่นะคะจะแจ้งเลยเนาะ มิจฉาชีพนะคะมิจฉาชีพมิจฉาชีพ อันนี้เจ้าหน้าที่ส่ง อะไรโลโก้คือเราไม่มีนะคะ เราไม่ได้นั่นไว้เนาะ ในนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเป็นเบอร์ที่เป็นเบอร์แปลกปลอมเข้ามานะคะ เขาก็จะแจ้งให้เราบล็อกนะคะบล็อกได้เลยเนาะบล็อกไปเลยพี่อ้อยบล็อกไปเยอะมากเลยนะคะสำหรับเบอร์ที่โทรเข้ามาแบบ หลอกลวงเราหรืออะไรเราแบบนี้เนาะ เพราะตอนนั้นนะคะพี่อ้อยจะได้รับแบบโทรมาทั้งวันเลยเดี๋ยวก็ คุณเป็นผู้โชคดีนะคะคุณได้รับนู่นคุณได้รับนี่ยินดีด้วยค่ะอะไรเนี่ยพอขึ้นคำว่ายินดีด้วยค่ะนะพี่อ้อยก็ ไม่เลยนะคะพี่อ้อยจะตัดทิ้งไปเลยเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยจะ วางลิงก์ของแอปนี้นะคะไว้หน้าคลิปนี้เนาะ วาง ลิงก์ไว้หน้าคลิปนี้นะคะ ง่ายๆนะคะถ้าจะโหลดแอปขึ้นมาใช้นะคะเป็นแอปนี้นะคะ Whoscall นะคะเป็น Whoscall นะอันนี้พี่อ้อยติดตั้งแล้วนะคะเป็นแอปนี้เลยเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยจะวางไว้ให้นะคะแอปอื่นพี่อ้อยไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็เวลาโหลดมาใช้นะคะก็ไม่ต้อง ไปกด อัปเดตหรือว่าไปกดรับ ใช้โทรฟรี7วันอะไรประมาณนี้ไม่ต้องนะคะถ้าสมมุติว่าถ้าเราไปกดรับ ใช้โทรฟรี7วันนะคะ พอหลังจาก7วันปุ๊บระบบเขาก็จะ ให้เราเสียเงินอัตโนมัติเลยนะคะก็คือพี่อ้อยไม่ทำนะแล้วก็ สมมุติว่าถ้าเป็นเบอร์ที่เราเป็นเบอร์แปลกเข้ามาอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะกดออกมานะคะแล้วก็เข้าไปดูได้ข้างในเลยนะคะกดเข้าไปข้างในไปที่แอปนะคะไปแตะดูนะคะในนั้นเขาก็จะบอกเลยว่าเป็นแอปเป็นโทรมาจากไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปวางไว้ แชร์ไปไว้ที่หน้าคลิปนี้ของพี่อ้อยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเตือนภัยอีกคลิปหนึ่งนะคะที่พี่อ้อยทำมาเตือนภัยกันเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ